เอารถคนว่าค้ามาซ่อมนะครับวันนี้มาซ่อมแล้ว วีโก้ สามพัน ล้าง EGR สี่แสนโล ทะเลสี่แสนโลลูตันก็ได้ไหนแต่เดียว สี่แสนโลไม่เคยทำความสะอาดเลย วันนี้นายช่างจะทำอะไรบ้างครับ
<laughs> ทางไอดีโอดีจีอาร์ครับ
อ๋อพอดีเลยรถคันนี้ถูกวัวค้า ซี่เส้นลูกครับทะเลว่ามันเป็นมันปลือ วันนี้จังจะเปลี่ยนซีนในนั้นในกันใช่ไหมครับไอ้วัวชีดนั้น
แป๊บ สิ่งแป๊บว่าฉีดครับ
ชิ้นเป๊ปวัวชีดที่อยู่กลางวัวชีด
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมไม่เล่เล่เลย มันซึมมันเลยเลยอ่ะ นี่ถ้าเป็นเบนซิน ค่อยกินเนี่ยนะ
ครับ
นี่มันดีเซลจ้ะอ่าจุดนี้จะไม่น่าจังได้แล้ว
มาเนี่ยครับจุดนี้ทอดล่าง
อ่าทะเล
จุดนี้ทอดออก
อืมทะเลเลยว่าขั้นตอนขนาดไหนเดี๋ยวทอดก่อนนะครับ ทอดมาเลยนะครับต้องกินอะไรนะ อาจารย์
ตัวเอ่อตัวอีเจีย
อ๋อตอนนี้ใช่ไหม
ไว้กับตัวนี้ทอดออก
ทอดออกนะ อันนี้เราอุดมันใช่ไหม
อุดครับ
อุดเผื่ออะไรกับ
อุดล่าง อุดล่าง
อุดล่าง
ครับ
อืม เพราะว่าเส้นเส้นรู้นะ
ครับ
หน้ากระโมเต็ม อืมได้ไหมเลยอ่ะรู้ ตันเลยนะ สี่แสนโล เขาเรียกชุดอะไรนะช่างตัวนั้น
จุดเขาจุดเขารวมไอดีครับ
อืมนั่นลินเบอร์
ลิ้นเปิดปิด
ลินลิน ลินอะไรเกาะเต็มมาเลยอ่ะ เชียงกงมีขายไหมมีขายทุกอย่างเลย <laughs> แต่มันไม่ทึกร้อยก็มาเนี่ยนอกนอกจากล่างอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ เปลี่ยนของมัดได้ มันไม่ได้เย็ดจุดก็นะ
ออกมาแล้ว สี่แสนโล เดี๋ยวมาดูวิธี การล้าง นะครับ มาแล้วมาแล้ว อืมเป็นต้มเลยเป็นต้มเลย โอ้ยเลยกระเมาต่อโอ้ย ซี่เส้นลูนะครับกระเมา มากว่าซีนแล้วเลยนะ อือหือ ตัวนี้เลยนักนักแต่เพื่อนเลยนะอืม เนี่ยนะกูดเอาออกอย่างเดียวเลย หน้าดึกเลย จาก รูนิ้วหนึ่งเป็นหกหุ่นอะไรกับเลยนะ อ๋อโอ้ย ซี่เส้นลูกกับตัดมันนี่ครับ ปกติต้องล้าง
ไม่อุดอีกอย่างสัก
อืม
เอาเมื่อโลหลังทีก็ได้
อันนี้กับดูจัดๆเลยไอ้นี่ไอ้นี่เหลืออะไรนี่
ไม่ถึงเพชร ลิ้นไหมครับ
เลยขนาดลิ้นแต่เต็มเต็มเลยครับอืมอืม ปาโต้ย เดี๋ยวก็ก็ดูกันขั้นตอนการล้างกันนะครับ
นี่หลักตอนนี้ คือติดดูไปเลย คนด้วย
นี่ล้างจนคำเลยนะครับ โอ้ยแวววิมเลย นี่ลิ้นเปิดปิดนะ ลิ้นเปิดปิดไอดีนะ กันจากที่ว่าเล็กเดียวก็ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปครึ่งหนึ่งกันนี่ก็ไปครึ่งหนึ่ง ปีกผีเสื้อ ทำความสะอาดทั้งนอกทั้งใน
อันนี้หยาบไม่ได้
อืม
ไฟฟ้าเอาน้อยๆ มาดิ ไอ้ใจเอาผ้ามา
อันนี้อะไรนะช่าง
ช่วยลิ้นหน่อยว่า
แต่เดี๋ยวครึ่งเกณฑ์ กระเมาติด อือหือไม่วิบเลย โอเค ตั้งเลย เน้นคุณภาพนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวว่าลูกยางตัวลงไม้เขาเมาหรอกปิดไปครึ่งหนึ่งแต่มันหายใจออก หลอดมันอืดครับ ต้องล้างไอดี พอปัญหาของผมคือว่าชีดสกปรกเร็ว พอเราไม่ได้แก้ปัญหาติดตอนนี้นี่เราไปล้างหัวชีด ครับเดี๋ยวก็ล้างหัวชีด แต่ไม่ได้เช็ค อี จี อาร์ ไม่เคยล้างเลย อ่าสะอาดวิบเลยครับเหมือนไรก็ไม่เลย ทำด้วยใจหลักกับนี้ สุรีน้อยนะตอนนี้ นะช่าง
กับไอ้ตัวเปิดปิด
อืม
ตัวจันเปิดปิด
เววิบเลยครับ ต่างกันเลยกันไหมต่างกันเลยเอาตั้งเลยครับ ตัวต่อไปก็ว่ากันอีกทีให้สะอาดก่อนนะครับ ย่างไอดี เป็นกระเมาเกาะแน่นนะ มันต้นความร้อนมากกว่านี้เลยอ่ะ
ใช่
เออไอ้นี่มันอย่างน้อยนะ
แต่ว่าบางรุ่นมันมีซีนโอดิ้งเลยตามเนียนไม่ได้
อืมใช่อืม
ไอ้ไอ้เนี่ยโอนเข้าบัญชีตัวนะ
กี่บาท
ต้องปั้นก่อนนะ
อือให้เลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวก็จ่ายดีไหมเหรอ
ฮะ
ไม่ท่านไม่ซาซ้อมนี่จ่ายเลยเหรอ
ไม่ไอ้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 เลยก่อน นะ
ไอเบียร์ได้กวนเลยเนาะ
เก็บให้อย่างนี้ให้ตอนเสร็จงานก็ได้
ไม่
เดี๋ยวเบียร์จ่ายไม่ได้ลาวเหรอ
มัน
เออ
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 ไม่ได้เลยเรื่องเบื่อนี่ไม่เดี๋ยว
ช่างก็จ่ายเงินซะก่อนแล้วอ่ะ ไม่ได้ได้ทำเดี๋ยวช่าง
เนี่ย
ยังรอคิวนู้นอีกอ่ะ คิวนี้มันเสร็จตีลูกค้าจ่ายตังค์แล้ว อืมเผาเลยครับเผาไอดีเลยครับ เงินแดงๆมันเป็น เงินจะรุดไปหมดเลยครับ ทำเองครับทำเอง พอจะคูดไม่ถึงอยู่เลยอ่ะ มันจะไม่ไปเองครับ ด้วยใจน้ำยากัดก็ได้ครับ มีรุดเกียงเลยครับเวลเลยเดี๋ยว นี่ไงหนาหนาดึกด้วยนะ นี่นี่เราพยายามออกให้มากที่สุดนะครับนายข้าวใน
ครับ
อืม เส้เส้นลูกนะครับตรงไว้ในใจเลยผม ครึ่งลูกเลยที่ออกออกไป เพราะว่าลูกอยู่ไหนเขาเมานี่ ยังแต่เม็ดกี่ลูกอะ หก หกมาไม่ใช่
มันมาเนี่ยมันแปด
หนึ่งสองสามแปดลูกครับ
เพราะว่ามัน สูบสูบละสองลูกเขาทำอะแต่ข้างในอันเป็นลูกเดียวกัน
อืม
แต่ข้างนอกมันทำเป็นสองลูก
อืม ตอนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ใช่ไหม อืมเลยออกมาจากครับอืม เอาเลย สาเหตุที่ว่าต้องล้างนะครับเพราะว่าหัวฉีดผมมันเพิ่งไปล้างมา ถึงเก้าโมงห้าวัน หัวฉีดผมมีจูกไว้ครึ่งเครื่อง ผมก็ต้องเปลี่ยน หัวฉีดเปลี่ยนจากหัวมันนะ
ปลาย
อืมเปลี่ยนปลายมันอย่างเดียว ถึงอ่าตอนนี้ปลายเหตุก็คือว่าเนี่ย อี จี อี จี อาร์ เนี่ย เราไม่ได้อุดมันมันดูด มันดูดไอเสียเอาไปหมุนเวียนต่อดาวอีโก้อันหลักลูกโลน ลดคาร์บอนนะ แต่รถเราเนี่ย หัวฉีดเราตันนะ
เขามองไปเกาะปลายว่าชีดเต็มเม็ด
อืมใช่เหมือนมูกเรานะครับมูกเราตัน แต่เราไม่แขวกออก ทำอยู่มันนั่นน่ะกลิ่นเยอะเหมือนเดิมนี่ไงแขวกขี้มูกเรียกไง เสียมากเสียน้อยนะครับ เนี่ยนะ มากมากไม่เลยครับเป็นโล่ป่ะ ก็ฟังเสียงสตาร์ทนะครับ อยู่ที่เบาเบาเครื่องอย่างนี้ที่เราแขวกอย่างเดียวครับ เบา มันต้านเลยนี่ แค่ครึ่งโล่เลยนี่ ไอ้นู้นก็ครึ่งโล่ได้ สี่เซนโล่กับ สี่เซนนะ ถึงกระโมนหนึ่งโล่ครับ <laughs> กี่ตุ้มแล้วครับ โอ้ย
ทีนึงนะครับ
อ่าเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับ ตีหนึ่งแล้วครับเสร็จแล้วนะครับ โอ้ย เสริมรอนะ อุดอุดเรียบร้อยนะ อี จี อาร์ หมดแล้ว ข้างในสวยวบ ขี่ไปเลยยาวๆ ควัน ควันยังไง ควันดำไปเลย ปกตินะครับผมขี่อยู่ เก้าสิบพอเหยียบหนึ่งร้อยสิบถึงมันตัดต้องดับเครื่องไหมถึงจะสตาร์ทไหมนะครับ อันนี้มาล้างก็ดีๆเป็นโอกาสปกติเลยครับแรงขึ้นครับ ขอบคุณมากครับสำหรับช่างบิ๊ก หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ